สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง dividend นะครับ ว่าจะจ่ายให้ใครจ่ายยังไงนะครับ dividend เนี่ย จะแบ่งตามหน่วยลงทุนนะครับผมซึ่งแบ่งชั้นตามตารางนะครับ เช่นชั้นที่1เนี่ยลง 1,000 แต่ไม่เกิน 3,000 นะครับผมชั้นที่ 2 เริ่มที่ 3,000 ชั้นที่ 3 เริ่มที่ 5,000 นะครับ ชั้นที่ 4 เริ่มที่ 10,000 นะครับ ตามตารางนะครับผม ระบบจะสั่งจ่ายนะครับผมทุกๆในการทำธุรกรรมซื้อนะครับผม พอซื้อมา 1 ครั้งเนี่ยระบบก็จะหักออกมาก่อนเลย 10% นะครับผม หักออกมา 10% นะครับแล้วก็เอามาซอย 10 ชั้นนะครับ เช่น มีคนซื้อมา 1,000 นะครับ 1,000 trx ระบบก็จะคำนวณมา 10% ก็คือ 100 นะครับพอ 100 ไปแบ่ง 10 ชั้นนะครับ 10 ชั้นเท่าๆกันก็ชั้นละ 1% ก็คือตกอยู่ที่ประมาณ 10 หน่วย 10 trx นะครับผมใน 10 trx เนี่ยก็จะจ่ายเข้าไปใน user ที่ อยู่ตามเลเวลนั้นๆนะครับ เช่นเลเวล1ก็รับได้ช่องที่1นะครับเลเวล2ก็รับช่องที่1กับ2นะครับ เลเวล5ก็รับ1รับ2รับ3รับ4รับ5นะครับผมรับทุกชั้นนะครับผม โดยการแบ่งเนี่ยก็คืออย่างสมมุติว่าชั้นที่1นะครับผมมี190 คน ได้รับ dividend มา10 trx นะครับผมก็เอา10 trx เนี่ยไปแบ่งกับอีก190 คน นะครับผม ส่วนชั้นที่2สมมุติว่ามี50 คนนะครับผมก็จะเอา10 แต้มเนี่ย10 ตอนเนี่ยไปแบ่งกับ50 คนนะครับ สมมติว่าชั้นที่8มีอยู่2คนก็เอา10 trx เนี่ยแบ่ง2คนนะครับ ตามนี้แต่ จะมีกรณีที่ คนเลเวลลดได้เหมือนกันนะครับผมก็คือลงทุนเพิ่มเลเวลเพิ่มนะครับแต่ถ้า sell เหรียญออกไปแล้วถอน trx ออกไป ก็ระดับ dividend จะลดนะครับเช่นสมมุติว่า ลงทุนมา 3,000 นะครับผม เสร็จแล้วก็พอได้กำไร sell เหรียญขายเหรียญได้ประมาณ 3,500 นะครับผมก็เลย withdraw ออกไป 3,500 ก็จะไม่มีสิทธิ์รับ dividend นะครับเพราะว่าการถอน trx น้อยกว่าการซื้อนะครับ ถ้าเราลง 100,000 เพื่อไปอยู่ชั้นที่7นะครับผมแล้วเรา ขายไปนะครับผมขายไป 50,000 นะครับขายไป 50,000 เสร็จปุ๊บเรา withdraw ออกมาปุ๊บเนี่ย ระบบก็จะลดเลเวลเราเหลือเลเวล6นะครับผมมันจะมีลดได้เพิ่มได้นะครับผมใครที่ได้กำไรไปแล้วเนี่ยในการ sell เหรียญไป ได้กำไรแล้วก็จะไม่ได้รับในส่วนของ dividend นะครับผมจะได้เฉพาะคนที่ยังไม่ได้ sell เหรียญเท่านั้นนะครับ ส่วน dividend sale นะครับผมคือทุกๆการขายจะหัก 4% นะครับผมแล้วก็จะไปแบ่งให้ทุกคนนะครับใน rate เท่าๆกัน นะครับผมเช่นมีการลงทุนในระบบมา 600,000 trx นะครับผมที่ลงทุนอยู่ยังไม่ได้ถอน 4% เนี่ยก็จะไปแบ่ง ใน 600,000 หน่วยนะครับผมใครถือครองอยู่เท่าไหร่ก็รับสัดส่วนไปเท่านั้นนะครับผมมากน้อยตามเงินลงทุน นะครับ ส่วนชั้นไหนที่ดียังไม่มีสมาชิกนะครับผมอย่างเช่นชั้น 9 หรือชั้น 10 เนี่ยนะครับ คือระบบจะตัดจ่ายมาแล้วนะครับผมตัดจ่ายคำนวณออกมาแล้วจ่ายไปแล้วนะครับถ้าช่องไหนยังไม่มีผู้รับนะครับผม ระบบก็จะตีคืนไปนะครับผมตีคืนกลับไปที่ Contract Balance เป็นเงินกองกลางนะครับผมไม่ได้เก็บไว้รอใครอะไรยังไงนะครับคือคำนวณครั้งต่อครั้งนะครับผม ซื้อ 1 ครั้งก็คำนวณ 1 ครั้งจ่ายเสร็จสับจบนะครับผม อันไหนเหลือก็เอากลับไปนะครับ Sell ก็เหมือนกันนะครับผม Sell เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าแบ่ง ทุกคนที่มีอยู่แล้วนะครับผมจะมีปัญหาที่ถามกันมาในเรื่องของการ buy นะครับผมว่า ไม่มีคนรับจะทำยังไงนะครับผมก็สรุปกันได้เท่านี้นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ